โอ้ สวัสดีคุณด้วยนะคะอยู่กับผม pokponk กับ Roblox เช่นเคยแล้วก็ โซนิก โอ้ กดคลิก คลิกกับโซนิกโอ้ ว้าว นายก็รวยเหมือนกันนะเนี่ยโซนิก เฮ้ยหิวข้าวไว้ยังวะเพื่อน โอเคอยู่กับ pokponk กับ Roblox เช่นเคยน่าจะ Roblox ep ห้าแล้วมั้ง ep ห้าปะเออน่าจะใช่ เรามาอยู่กับ pokponk กับ Roblox เช่นเคย กับเกรดโซนิก นะ หรือพูดง่ายก็คือเลี้ยงโซนิกแล้วก็คลิกตัวมันอย่างเมามันนั่นเอง คลิก คลิก คลิกมันเข้าไปเฮ้ยอย่าขยับดิ เออเด็กข้าวเอออร่อยอร่อย เออมันว่างเปล่า <coughs> มาเนี่ย ซบบึก เฮ้ย ตัวนิดเดียวทำไมขี้ ใหญ่ยังวะ อะไรวะเนี่ย มืด เก็บขี้นานจริงๆเลย เออ เออคลิกมันเออคลิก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  คลิก คลิกโอ้โหคนเยอะเลยโอ้โหเก็บ เฮ้ยกุญแจ กุญแจ what อ้าว key what อะไร key เอาอาหารมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวแตก <coughs> ซื้อมาเลยล่ะ โอเคอย่างน้อยก็ต้องเติมเองก็ดีนะ โอเค ซื้อคลิกอันนี้สองเท่า <laughs> เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะ <coughs> โอเค คลิกมันเรื่อยๆคลิกมันมันคลิก มัน โอเคห้าสิบบาทซื้ออาหารในโซนิกกัน อย่างน้อยแบบนี้ฉันก็ไม่แหลกอะต่อไปต้องซื้อเท่าไหร่ โอ้ โซนิกเยอะอี แล้วก็หนึ่งร้อยบาท โอ้ ไฮ เอาข้อเจ้า อะไรวะ เฮ้ยโซนิก มานี่ <coughs> โอ้โหขี้แม่งใหญ่อย่างวะ ผุ ระบบทับทายระดับอัลติเมท โหแล้วเก็บช้าด้วย อี อ้าว fuck อึบ อัพ คลิก เออ หายสักที โหมันโคตรมืดเลย กลางคืนแล้วใช่ไหม <coughs> โซนิกก็อยู่นิ่งๆดิวะ อยู่นิ่งๆ เออ <coughs> ยังไอเหมือนเดิม <coughs> เอาเงินมา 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 แกด้วยเอาเงินมา เรด โอ้หนึ่งร้อยบาท น้อยกว่า เฮ้ย ขึ้นค่าเช่าละ อันนี้ปะ เอ้ยหิวแล้วเหรอ <coughs> หิวไวยังเลย คลิกมันคลิกมัน โอเคไป ซื้อ ซื้อของ ซื้ออาหารให้ฟอปะ เอซื้อของเล่นแล้วก็ อาหาร ไม่ใช่ฟอปป้าดิโซนิก อ้าว ได้เงิน น้อยจริงเลย งกกว่า แค่หนึ่งร้อยบาทเองนะ เดี๋ยวเพิ่ง เก็บแต่ละว่าอีพิกเพลทำอะไรนะ อี โอเค โอเค เอ่อ เมื่อกี้ฉันได้เข้าไปใน backroom มาเมื่อกี้แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้มา ฉันไม่โซนิก เฮ้ย หิวข้าวแล้วเหรอวะ หิวไวยังเลย อ่ะ ผมก็เติมข้าวไปแล้วไม่แดกอ่ะ เออไป แดกเลยทีเดียว <coughs> เอ้า ก็ไป เออ วะ กินจากระยะไกล โคตรฉีกอะ โอ้ย เก็บนานเหลือเกิน อีตูเด้ <coughs> ไอไปเล่นไป โอเค เมื่อกี้ได้มาเข้าแบ็กรูมมาได้แล้วก็ไม่รู้ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ของเราไปใช้ห้าร้อยบาทเลยเนี่ย ห้าร้อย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 บาท เทน วี เอส Zombie เอาเงินมา อ๋อยังมืดอยู่ปะ น่าจะใช่น่าจะมืดอยู่ เฮ้ยเช้าแล้วดิ เช้ายัง เช้ายังวะ ข้างนอกอะไรเนี่ย ข้างนอกมีอะไรด้วย ฮักลี่ มาเงินมา เมื่อไหร่เช้าจะได้ไถ่ตังโซนิกอีกยีแหละ โอเค <coughs> เงินมา ชื่อของชื่อของ <coughs> ซื้อ อาหาร แล้วก็เทล โอเค โอเค แล้วก็เอาเงินมาด้วย เอาเงินมา จะ กดผิดอีกเออเยี่ยมจริง โอ้ เมียกี่บาทวะเนี่ยอยากได้เมดจริงๆเลย อยากได้เมดเว้ย ใช่ไหมโซนิก เอาเงินมา เอาเงินมา โอเคขอบคุณมาก กี่บาทวะเมื่อกี้ เขาก็คือเขาเจ้า เขาเจ้าเลย มากสุดหนึ่งร้อย ขายข้าวเจ้าเท่าไหร่ ร้อย คือสองเท่า โอเค ดับเบิล <coughs> ได้เท่าไหร่ สองร้อยโอเคได้แล้วโอเคขอบคุณมากโซนิกหิวไว้ยังเลยเนี่ย คลิกโซนิกเมามัน โอ้โคตรเยอะเลยโอ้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 โหโอ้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 โหอืม แหลกเลยทีเดียว โอ้เสียงเก็บวงแหวน โอ้นาทีละร้อยเลย ซื้ออาหารในโซนิกก่อนเดี๋ยวหิว อ่า โอ้โหมุดใต้โต๊ะได้ไงวะ อันนี้คือโซนิกผสม Minecraft ใช่ไหมตัวเหลี่ยม <coughs> มีสิ่งเดียวที่มันไม่เหลี่ยมคือโซนิก อี เอ็กซ์ อี เก็บ ขี้ แล้ว เลดอโซนิก เออ คลิกมันคลิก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  คลิก คลิกไปเรื่อยๆกดจนกว่าจะได้ห้าร้อย โอเค โอเคจะห้าร้อยแล้วจะห้าร้อยนิดนึงนิดนึง อีกนิดหนึ่ง เออ เออ โอเคห้าร้อยแล้วขออีกห้าสิบซื้ออาหารหน่อย โอเค ซื้ออาหารคุ้งขยะหาเศษอาหาร โอ้ เมดเราก็จะหนึ่งพัน ที่นอน ว้าว ที่นอน ว้าว โซนิกมานี่หน่อยโอ้ คิกมันคิกมันคิกมัน เออเมื่อไหร่เช้าอะ จะปิดคลิปแล้วเนี่ยเร็ว เออไม่ต้องรอเช้าก็ได้แล้วแหละ โอเคซื้ออาหารให้มันกันกันนะซื้ออาหารให้โซนิกก่อนแล้ว <coughs> โอเค พอไปคลิปวิธีนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่กดได้ ที่ไม่ใช่ dislike แล้วมาดูคลิปอื่นๆด้วย ไม่แต่ว่าคุณกดทุกอย่างแล้วที่ไม่ใช่ dislike อ่ะ โอเคไหม โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะแล้วกันนะ บ๊ายบาย